ถามอยู่นั่นน่ะ จะโดนยึดรถมอเตอร์ไซค์ไหม จะโดนยึดรถไหม เอ่อ เอา เอาปอกกันก่อนอย่างนี้นะครับ ใครที่เป็นหนี้นะครับ ทรัพย์สินของคุณน่ะ ก็ยึดได้หมดแหละทุกอย่างอ่ะ อยู่ที่ว่าจะยึดยากยึดไม่ยากนั่นเอง รถติดไฟแนนซ์อยู่ยึดไม่ได้นะ รถติดไฟแนนซ์อยู่ยึดไม่ได้ หรือรถที่ไม่ได้ติดไฟแนนซ์แต่มันแบบบูโรทั่งเหลือเกิน ผมไม่ได้ว่าใคร มีรถขับรถเก่าๆ รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆ รถยนต์เก่าๆ คันละสองสามแสนอะไรเงี้ย มันไม่ไปยึดหรอก มันไม่ยึดหรอก อืม นะ ยึดมันไม่ยึดเองไม่ได้ ต้องให้เจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีไปยึดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลในเรื่องยึดลงยึดรถอะไรไม่ต้องถามนะ คุณธัญรัตน์ขอถามว่าถ้าเราตัดสินใจจะหยุดจ่ายแบงก์แล้วผู้ค้ำจะเป็นยังไงต่อบ้างคะ อ่า ไล่ลำดับเหตุการณ์ไทม์ไลน์อย่างนี้แล้วกัน ถ้าเราหยุดจ่ายแบงก์เขาก็จะทวงคุณทวงคุณแบบทวงคุณกระหน่ำ summer sale เลยนะครับ ทวงหนักๆเลยอ่ะ แล้วก็ทวงเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีจดหมายไปถึงผู้ค้ำว่า จะยกเลิกสัญญาแล้วนะ กับคนกู้ครั้งนี้ กับสัญญากู้ครั้งนี้ อ่า ผู้ค้ำรับรู้ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราก็ยังไม่จ่ายต่อ เขาก็คงต้องฟ้องอ่ะฮะ พอเขาฟ้องเสร็จ เขาก็ทำทำกระบวนการ ถ้าเราไม่ไป ไม่ไปสู้ในศาล หรือจริงๆเราก็สู้ไม่ได้หรอกนะ ถ้าเขาฟ้องมาเราก็ สุดท้ายเราก็ ถ้าเราไม่จ่ายต่อ เราก็ถูกพิพากษา ถูกพิพากษาเขาก็จะมีคำบังคับ เขาเรียกออกคำบังคับ เพื่อจะตามยึดทรัพย์เรา ในกฎหมายใหม่ที่เขาเขียนกันมาในส่วนของเรื่องผู้ค้ำเนี่ย หลายคนฟังผมเคยทำเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วไม่ค่อยเข้าใจ คือผมไม่เข้าใจจริงว่าคนทำไมมันฟังอะไรมันไม่เข้าใจวะ <laughs> ไม่เข้าใจไม่เท่าไหร่ ไม่เข้าใจเสียงวิจารณ์แบบผิดๆอีก บอกว่าเนี่ยแก้กฎหมายได้แล้ว ผู้ค้ำไม่ต้องรับผิดชอบ อ้าวแล้วมึงจะมีผู้ค้ำไปทำไมอ่ะ ก็มึงไม่ควรไปค้ำเขาตั้งแต่แรกว่าวะ <laughs> มาโวยวายเจ้าหนี้ว่าเนี่ยมาไม่เคยได้ใช้เงินเขาเลย ต้องไปค้ำประกันต้องมาเอาแล้วตอนเขาค้ำเนี่ย เข้าใจคำความหมายคำว่าค้ำประกันหรือเปล่า ค้ำประกันคือถ้าเกิดคนกู้มันกู้ไม่ผ่าน เขาก็ต้องไปเล่นคนค้ำ อันนี้ต้องรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเปล่า ก็มาโวยวายในเจ้าหนี้เขาอะ <laughs> ไม่เข้าใจ ผมไม่ได้ว่าจะเข้าข้างลูกหนี้ซะทุกรายนะ ลูกหนี้บางคนผมก็หมั่นไส้เอาก็มีเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะเข้าข้างไอ้ลูกหนี้ทุกรายนะ อ่ะโอเค พอค้ำประกันเสร็จเขาก็ตามไล่บี้คนกู้ จนรู้สึกว่าไม่มีอะไรละ เขาถึงไปตามคนค้ำ กฎหมายที่เขาแก้เนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ย คนค้ำเนี่ยเผลอๆจะมีฐานะดีกว่าคนกู้ ธนาคารหรือเจ้าหนี้มันถึงให้ค้ำถูกไหม สมัยก่อนเป็นอย่างนั้น พอถึงเวลาที่ทวงหนี้ไม่ได้มันทวงคนค้ำเลย เหมือนเนี่ยทวงหนี้ลูกไม่ได้ไปทวงพ่อแม่งเลยดีกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นี่คือกฎหมายเดิมเนี่ยคือพูดง่ายจะเล่นใครก่อนก็ได้ระหว่างคนกู้กับคนค้ำ แต่ว่ากฎหมายใหม่ที่เขาเขียนเขียนมานานแล้วนะ แก้มานานละว่าคนค้ำเนี่ยต้องเป็นลำดับที่สอง คนกู้อ่ะต้องเป็นลำดับหนึ่งที่คุณต้องไปไล่บี้เขา ไล่บี้คนกู้ให้จบให้สะเด็ดน้ำ แล้วสืบทรัพย์จนไม่รู้จะมีทรัพย์อะไรแล้ว ถึงค่อยไปเล่นผู้ค้ำ นึกภาพงี้ คนกู้เปรียบเสมือนซักผ้า ใครเคยซักผ้าบ้าง หลายคนคงเคยซัก ซัก ซักผ้าด้วยมืออ่ะ แล้วบิด เดี๋ยวนี้คงไม่ค่อยมีแล้ว บิด บิดจนน้ำไม่ ไม่มีหยดออกมาแล้วอะ <chuckles> นั่นแหละ กฎหมายคือเขาบอกว่า มึงต้องไปบิดน้ำจากไอ้คนกู้จนไม่ ไม่มีหยดน้ำออกมาแล้วอะ แปลว่าแม่งแห้งสนิทแล้วอะ ค่อยไปเล่นผู้ค้ำ กฎหมายเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณธัญรัตน์ไม่ได้จ่ายแบงค์ แล้วสุดท้ายเนี่ย เขาก็ไปตามคุณจนไม่รู้จะตามกันยังไงแล้วอะ เขาก็จะไปเล่นผู้ค้ำนะครับ นะ ผู้ค้ำคุณก็จะโดนเล่นครับ อืม คุณธัญรัตน์เอาบ้านเข้าจำนองค่ะมีทรัพย์เป็นประกันอยู่ อ๋อ เขาก็จะไปยึดบ้านคุณก่อนนั่นแหละ ยึดบ้านคุณไปขายทอดตลาดจนสุดท้ายขายทอดตลาดแล้วเหลือเงินส่วนต่าง สมมุติส่วนใหญ่มันเหลืออยู่แล้วแหละนะครับ เหลือเงินส่วนต่าง เหลือหนี้ส่วนต่าง เขาจะตามคุณธัญรัตน์จนรู้สึกว่า แต่เขาคงไม่ตามแบบตามแบบสุดๆอ่ะ เขาตามแบบพอสมควร เอ้ยไม่มีละ เขารีบไปเล่นผู้ค้ำเลยนะ สเต็ปจะเป็นอย่างนั้น โครงการที่แบงก์ชาติร่วมกับรัฐบาลที่จะช่วยผู้ที่เป็นหนี้เสียปีหน้า ที่จ่ายหนี้ตัดแค่เงินต้น สาม ปี ความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้ครับผม คุยกับแบงค์ล่าสุด คุยกับแบงค์นะ ผมก็ถาม ผมไปเจอเจรจาหนี้ให้ลูกค้าแล้วไปเจอแบงค์ก็ เอ้ยพี่ถามหน่อยโครงการนี้มันจะเป็นไง เออ ผมว่าเขาต้องคุยกันก่อนนะว่าใครจะเป็นคน subsidize อ่า ตัวดอกเบี้ยนะ ที่มันไม่ได้เงินเนี่ย <chuckles> เพราะแบงค์ก็คงไม่ยอมหรอก เออ อันนี้ก็รอฟังไปแล้วกัน ผมว่าก็มีแบงค์แค่แค่ เดี๋ยวเผลอๆก็อาจจะมีแค่ออมสินอาคารสงเคราะห์ธกสอะไรพวกเนี้ย แบงก์เอกชนก็คงไม่ร่วมด้วยอ่ะ อืม ก็มันต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะพี่ ก็ให้มันมีตังค์ก่อนแล้วค่อยไปจ่าย โลตัสนี่ผมก็มีนะ ผมมีบัตรโลตัสด้วย แล้วผมก็เสียกับแม่งไปเลยนะ ผมจำได้ ผมมีบัตรโลตัสแล้วผมเสียเลย ผม ผมมีบัตรโลตัสอะ เชื่อไหม ผม ผม ผมรูดซื้ออะไร ผมไปรูดซื้อเหล้า <chuckles> ไปรูดซื้อเหล้าในโลตัส แล้วก็ไปรูดซื้อบุหรี่ในโลตัส เอาออกไปขาย คือแบบชีวิตช่วงที่ผมแบบสุดๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากโลซื้อบุหรี่ที่โลตัสเสร็จแล้วเนี่ย ก็ปล่อยแม่งเสียไปเลย ทุกวันนี้ยังไม่ไปจ่ายเลย <chuckles> โลตัสฟังอยู่นี่คงจะแบบแค้นผมนะ ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ไปจ่ายเลยเนี่ย อืม หมดอายุความไปหมดแล้ว หมดอายุความไปเรียบร้อยหมดแล้ว นะ แล้วก็มีบัตร เขาเรียกว่าบัตร เอ่อ เซเทเลม เป็นบัตรของคาฟู ตอนนั้นมีคาฟูนะ ไม่ แต่ก่อนคาฟู มีบิ๊กซี มีโลตัส มีคาฟู ตอนนี้ไม่มีแล้ว คาฟู มันบิ๊กซี มันซื้อหมดแล้ว บัตรเซเทเลมก็เหมือนกัน ผมก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน นะ ไปซื้อทีวีตู้เย็น กับร้านที่เป็นแบบ ที่มันไม่ใช่โมเดิร์นเทรดอะ ซื้อทีวีแต่ไม่ได้ทีวี ซื้อตู้เย็นไม่ได้ตู้เย็น ซื้อเครื่องซักผ้าไม่ได้เครื่องซักผ้า มันให้เงินมา นะ เราทำว่าเรากู้ซื้อตู้เย็น กู้ซื้อตู้เย็นไม่น้อยไป กู้เครื่องซักผ้า สามหมื่น เงี้ย เราได้เงินมาแค่ประมาณ สองหมื่น ที่เหลือมันหักหมดเลย แล้วเราต้องไปนั่งผ่อนกับไอ้พวก Easy Buy First Choice อะไรเงี้ย ผมผ่านมาหมดแล้วครับ <chuckles> ผ่านมาหมดแล้ว ถึงเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ว่า รู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไง ที่เล่าให้ฟังเรื่องตำนานบัตรโลตัส <chuckles> ปล่อยเสียไปเลย เดี๋ยวหลายคนมันมานั่งดูผมเนี่ย มันจะบอก โอ้มึงน่าชื่นตาบานมากเลยนะ มึงเป็นหนี้เขาแล้วไม่จ่าย ก็ทำไม ก็กูไม่มีอะ ตอนนั้นกูไม่มีจะจ่าย ให้จ่ายไงวะ ตอนนี้มีกูก็ไม่รู้จะไปจ่ายยังไงอะ กูไปจ่ายกับใครอะ ตอนนี้มีก็ไม่รู้จะจ่ายไง เออ มันตัดหนี้ศูนย์ไปหมดแล้ว นะ ใครจะมาด่าผม อย่าด่าเลย เพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีจริงๆ คุณ คุณไม่เคยอยู่ แบบคนบอก มันจะบาปนะเนี่ย ไปจ่ายคนนู่นนี่นั่น ถ้าจะบาปจริงอะ ผมจะบอก ผมไม่ใช่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะ ผมจะบอกว่า ไอ้คนที่มาตัดสินชาวบ้านเขาอะ ไม่ใช่เรื่องของมึง มึงไม่ต้องมาว่าคนอื่นเขาว่าเดี๋ยว ทำอย่างนั้นจะบาป ทำอย่างนี้จะบาป บาปกันไปตกถึงครอบครัว มึงอะจะบาปเพราะมึงมาว่ากูนี่แหละ <chuckles> มึงอยู่เฉยๆ ตามสไตล์ผมนะขออภัย มึงไม่ต้องมาเสือกเรื่องของคนอื่นเขา เออ เขาจะบาปไม่บาปเรื่องของเขา ก็ปล่อยเขาบาปของเขาไป เขาเป็นหนี้แล้วเขาไม่จ่ายเจ้าหนี้ก็ปล่อยเขาบาปของเขาไป มึงไม่ต้องมานั่งร่วมบาปกับเขาว่า ไม่จ่ายหนี้จะโดนครอบครัวจะได้รับกรรมนู่นนั่นไปทำบาปกับเจ้า มึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาให้มันเขาบาปเถอะ มึงไม่ต้องมาเสือกบาปกับเขาไปด้วยหรอก นะ นี่วจีกรรมมึงกับมโนกรรมมึงก็บาปไปกับเขาแล้ว ไป ไปทะลึ่งกับคนอื่น ไปยุ่งกับเรื่องกรรมคนอื่นเขาอะ อืม ผมจะใช้ ผมเป็นหนี้บัตรโลตัสแล้วผมไม่ใช้หนี้บัตร ให้ผมบาปของผมคนเดียว คุณไม่ต้องมาร่วมบาปกับผม เข้าใจป่ะ เออ คุณมัด ปล่อยทุกอย่างค่ะ ไม่ผ่อนอะไรเลย อันไหน ขายได้ก็ขาย เดินหน้าทำธุรกิจค้าขายหาเงินเก็บเงินสดใช้บัญชีพี่น้องแทนสร้างตัวใหม่ ชีวิตพังเพราะเจอคนไม่ดีโชคดีที่ครอบครัวยังเข้าใจ อ่า ดีแล้วครับ คุณเอกชัย จะเข้าแซมมีวิธีหรือคำพูดที่รับมือกับเจ้าหนี้ที่โทรมาทวงยังไงครับ ไม่ต้อง คือเอาง่ายๆเลยหลักการไม่ต้องไปบอกมันว่าเราจะเข้าแซม ก็บอกไม่มี ติดธุระอยู่แค่นี้นะ เออเออมีเดี๋ยวกูจ่ายไปเองแหละ ไม่ต้องโทรทุกวันหรอก นะ เราก็วางหูไปแค่นั้นแหละ มันไม่มีวิธีการอะไรหรอกครับ อืม อยากเจอตัวหลายๆครั้งอะค่ะ เพิ่มจากโทรปรึกษาเท่าไหร่ คือจริงๆอะ เจอผมอะ ที่ผม ผมนัด ผมคิดตังค์ลูกค้านะ ถ้าเจอผมอะ หมื่นหนึ่งนะ หนึ่งหมื่นบาท เจอผมได้ครั้งเดียว จริงๆ <chuckles> คือจริงๆมันก็มีลูกค้าหมื่นหนึ่งอะ ขอเจอหลายครั้งจริงๆ แต่ผมไม่มีเวลาให้จริงๆ เพราะว่าหนึ่งเนี่ย ในเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ผมจะมี ผมจะตั้ง เขาเรียกว่าสล็อต เอาสล็อตเวลาไว้อะว่า วันนี้ วันนี้ผมจะเจอลูกค้าที่มาเจอตัวผม คือแม่งเต็ม ตอนนี้คือเต็มไปนู่นแล้วนะครับ เต็มไปต้นปีหน้าแล้วนะ <chuckles> คนที่จะเจอตัวผมอะ เพราะผมจะบอกเลขาผม เฮ้ย พี่เอา พี่ให้เวลาแค่นี้นะ กับคนที่จะเจอ เพราะใน ในวันทำงานเนี่ย จริงๆผมทำงานทุกวันนะ จันทร์ถึงอาทิตย์ เจ็ดวันน่ะ แต่ลูกน้องผมมาทำงาน ห้าวัน ลูกน้องผมมาทำงาน เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น จริงๆไหม เก้าโมงถึงสี่โมงครึ่ง แม่งก็เตรียมตัวกลับบ้านกันหมดแล้ว <laughs> แต่เจ้าของบริษัทนี่แม่งทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เอ้ย จันทร์ถึงอาทิตย์ นะ ตั้งแต่แม่งตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มอ่ะ แต่มันเรื่องปกติของเจ้าของธุรกิจแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะวางตารางนัดของผมจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย มีเวลาทำคุยกับลูกค้าจริงๆอ่ะ ที่นัดแบบเจอตัวประมาณสักสองสาม สองถึงสามวัน เพราะว่าใน ใน ในวันที่เหลือผมจะ จะว่างเอาไว้เพื่อที่จะมีเวลาไปเจรจาหนี้ลูกค้าเผื่อลูกค้าโดนแบงค์นัดเนี่ย ผมต้องเข้าไปคุยให้ลูกค้า อันนี้อธิบายให้ฟัง คุณพรกมลว่าสอบถามเจรจา ซื้อหนี้มีหลักประกัน คุณจะซื้อหนี้เลยเหรอครับ จะขอซื้อที่ราคาของการขายทอดตลาดหรือต่ำกว่าราคาขายทอดตลาดดีครับ เฮ้ย คุณซื้อหนี้ไม่ได้นะ คุณไม่ใช่ เอ เอ็ม ซี นะ การซื้อหนี้มันไม่น่าจะมีนะครับ ไปซื้อทรัพย์แทน ไปซื้อทรัพย์ของลูกหนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ซื้อหนี้ มันไม่ได้เป็นการซื้อหนี้นะ เพราะเป็นการซื้อหนี้แปลว่า ถ้าเป็นการซื้อหนี้คือไอ้ ไอ้ลูกหนี้คนเก่ามันมาติดหนี้คุณแทนนะ แต่ถ้าเกิดเป็นการซื้อทรัพย์คือ คุณไปตัดหนี้ให้ลูกหนี้อ่ะ แล้วก็เอาทรัพย์ให้คุณ น่าเป็นงั้นมากกว่าหรือเปล่า ถ้าขายทอดตลาดความหมายคือไอ้ลูกหนี้เจ้าเนี้ยเขาถูกขายทอดตลาดแล้ว แล้วคุณจะไปปิดหนี้กับแบงก์กรุงเทพ แล้วคุณจะคิดว่าจะซื้อในราคาขายทอดตลาด หรือต่ำกว่าราคาขายทอดตลาดนี่ผมบอกเลยว่า คุณฝันไปแล้วครับ <laughs> คุณฝันหวานเกินไปแล้วครับ ใน เขาเรียกว่าในความคิดอะ แบงก์กรุงเทพมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่มีหรอกแบงก์กรุงเทพจะลดหนี้คุณน่ะ ดอกเบี้ยแม่งยังแทบจะไม่ลดเลย แบงก์กรุงเทพเป็นแบงก์ที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น นะ จะมาลดหนี้จะมาอะไรไม่สนใจ อ๋อ พี่ไปขายทอดพี่ก็ได้ไม่ ไม่คุ้มนะ แบงก์กรุงเทพไม่สนใจ ไม่คุ้มกูก็ซื้อเอง กูซื้อทรัพย์เองครับ แบงก์กรุงเทพเป็นสไตล์แบบนั้น เพราะแบงก์กรุงเทพเนี่ยเขาดูทรัพย์ ดูทรัพย์ก่อน แล้วก็ เอาเป็นว่าเขาเป็นแบงก์ที่แม่งเหมือนหนังจีนน่ะ นึกภาพเลยนะ แบงก์กรุงเทพมันเหมือนกับ อา อาจารย์ปรมา อา อะไร อะไรนะ ปรมาจารย์จอมยุทธเนี่ย นั่งจิบกาแฟ ลูบ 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 ลูบหนวดอะ <laughs> คนแก่ลูบหนวด อ้าว ว่าไง ตีมึงจะมาทำอะไร เออ เหรอ เออ โอเค คือเขาแบบสไตล์นิ่งๆอ่ะ คุณจะไปยุกยิกยุกยิกแบบสไตล์แบบอะไรนะ ไอ้ที่กำลังดังๆเนี่ย อะไรอ่ะ ชื่ออะไรวะ เฉินเฉิงอะไรอ่ะ เฉินเฉินอะไร ซี เค ซี เค เฉินนะ ชื่อ <laughs> ชื่ออะไรวะ ผมจำชื่อ ซี เค อ่ะ เออ ซี เค อ่ะ นามสกุลอะไรอ่ะ ไปแบบยุกยิก โอ้ย โว้ย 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 โวยวายอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่เขาก็นั่งฟังแบบลูบหนวดอ่ะ เออ อ๋อ โอเค เอ้ย แม่งมึงกับเด็ก เด็กๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะเป็นสไตล์แบบนั้นแบงก์เทพอ่ะ นะ เพราะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะไปแบบ ซื้อหรือตัดหนี้แบงก์เทพในราคาถูกๆต่ำกว่าขายทอดตลาด ไม่มีหรอกแบงก์เทพก็ซื้อทรัพย์เอง เขาซื้อทรัพย์เองครับ เขาไม่รีบ เป็นแบงก์ที่เยือกเย็นอำมหิตมาก ผมบอกเลย ผมพยายามจะเลียนแบบเขาอยู่ เพราะตอนนี้ผมก็ ปล่อยกู้เหมือนกัน <chuckles> แต่ผมไม่ได้เงินผมนะ เงินอย่างน้องนัทหมูปิ้งเนี่ยที่เข้ามาฟังอยู่เนี่ย มาร่วมทำธุรกิจกับผม ผมก็ไปปล่อยกู้ ผมก็พยายามจะ ผมพยายามจะเลียนแบบ business model ของเขาอยู่นะ ผมว่าเขาเจ๋งว่ะ business model แบงก์เทพแม่งโคตรเจ๋งเลย ผมพยายามเลียนแบบเขาอยู่นะ ผมอยากจะรวยแบบคุณโทนี่บ้าง ชาติสิริโสพลพานิชบ้าง เป็นแบงค์ที่แบบสุดยอด <chuckles> เอางี้แล้วกัน แต่ว่ายากครับ คุณจะไปขออะไรกับแบงค์เทพแบบนั้นนะ ยาก คุณชน คุณอู๋คะ ตอนนี้ อีออน ยูเมะ โทรมาตามหนี้บัตรทุกวันเลยค่ะ ยังมีอีกสองใบ ยู โอ บี ค่ะ คงเหนื่อยรับ เหนื่อยคุยแน่เลยค่ะ <clears throat> คือถ้าเราไม่จ่ายอ่ะ เราไม่ต้องเหนื่อยอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราก็คุยๆไปอย่างนั้นแหละ ก็คุยแบบปัดๆไปไม่ต้องสนใจนะ เราไม่คิดจะจ่ายอ่ะ อืม คุณลุงบอกปัญหาเวลาหยุดจ่ายบริษัททวงหนี้โทรหาคนรอบข้างที่บ้านทำที่ทำงานโทรหา เอช อาร์ คือจริงๆอ่ะเขาก็โทรได้แต่เขาไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าเรา เราเป็นหนี้เท่านั้นเท่านี้ เขาไม่ได้จ่ายหนี้นะอะไรเงี้ย อืม คุณพรกมล สวัสดีค่ะ รบกวนถาม ตอบไปแล้วนี่ ใช่ไหม ตอบไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ ผมบอกเลย เป็นไปไม่ได้ เจรจาขอซื้อหลักประกันที่เป็นหนี้ คืออย่างงี้ การที่คุณไปเจรจาขอซื้อหลักประกันที่เป็นหนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าคุณเป็นใคร ไม่ได้ว่าอะไรนะ คือการที่หลักประกันถูกยึดขายทอดตลาดเนี่ย กรรมสิทธิ์ยังเป็นของลูกหนี้อยู่นะครับ ลูกหนี้เขายังเป็นเจ้าของอยู่นะ คุณจะไปซื้อกับแบงก์เทพไม่ได้ แบงก์เทพไม่ใช่เจ้าของ คุณต้องไปซื้อกับลูกหนี้ แต่พอคุณซื้อกับลูกหนี้เสร็จ ลูกหนี้มันก็ต้องไปถามแบงก์เทพว่า เฮ้ย มีคนมาขอซื้อบ้านกูเนี่ย กูเป็นหนี้มึงอยู่เท่าไหร่ แบงก์เทพ อ๋อ ต้นเท่านี้ดอกเท่านี้ ลดให้ได้ไหม กูไม่ลด <chuckles> แบงก์เทพเป็นอย่างนั้น ต้องเข้าใจก่อนนะครับ หลักทรัพย์ค้ำประกันน่ะ ที่ยังอยู่ในกระบวนการขายทอดตลาดเนี่ย กรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นของลูกหนี้อยู่นะครับ ไม่ใช่เป็นของแบงก์ อย่าเข้าใจผิด อย่าเข้าใจผิด โอเคครับ ยังไงก็มีคำถามพิมพ์มาไม่ทัน ไปถามต่อใน ไลน์ แอท Antonio ตัววิ่งด้านล่างนะฮะ ตอบช้าอย่าว่ากันนะครับ เพราะว่า ไลน์ เข้ามาเยอะ อ่า วันนี้ไปแล้วฮะ คุณธัญรัตน์นะฮะ ขอบคุณค่ะ ครับผม สวัสดีครับ